แล้ว มันบ่สิอดไหน ลิ้นเอาเตือน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน
มามามาพี่น้อง
กับผมเตเม่ Channel คือก็
กินข้าวนำกันเด้อ
มื้อนี้ ได้ ลาบครับ
นี่ครับ
ลาบเนี่ยครับต้ม
จุครับ
ซอยจุครับ มามาครับกินของกันครับผม
เดี๋ยวของผม
ส่วนกับผักกับเกี๊ยวผมกะ ถามที่เห็นเลยครับกะมีมะระ
พักไว้คนน่ะ
บักแตง ยังก็เอิ้นยังก็
ใบโหระพาครับ
หัวละผ้าครับ มามาครับกินของกัน ส่วนกันโอ้ตอนแรก เปียกก่อนพี่น้อง
เกี่ยวข้าว
แต่ข้าวยักเปียกก่อน
มันมีตัวนี้กินบ่ได้ เห็นบ่ มึงพี่น้อง
สำหรับผู้ใดว่ากินดิบกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
การเรือ
มันเลยคือเก่า รสชาติบ่เปลี่ยนแปลงเลย
บ่ใหญ่จักเทื่อ โอ้ย ครับครับครับ
ใส่ลาบมันนะพี่น้อง
ไปครับ มันลงไป
ลาบ
จุลงไปอีกครับ จุลงไป
มับเลยพี่น้อง
ครับ นี่ครับผมนี่ครับผม เดี๋ยว กระเทียม เทียมมากินกัน
ของบักบัก บ่ได้เลย